ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สามหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดหกเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสะหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้อง <laughs> ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากันหลุดนะพี่น้อง ครับหลุด นี่นะครับ วันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์พี่น้อง เก้ากับบ่มาศูนย์กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะชุดวินกับสามสี่ห้ากับบ่มานะครับ อ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุด ครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก นะครับ ไก่จังหน่อยพี่น้อง ครับ ลาวพัฒนาพ่อช่างคม ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดเน้นที่แปดนะครับ ครับเลขติดเลขวินนะพี่น้อง ครับหนึ่งสองสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับ ครับเน้นที่แปดสอง แปดสาม ครับ ครับเน้นแปดสองแปดสามนะพี่น้องเด้อ ครับส่วนเลขสามตัวพี่น้อง สี่ แปด หนึ่ง สี่ แปด สามนะครับ ครับเน้นที่สี่แปดสามนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์ที่สี่สิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปด ครับชุดวิ่งหนึ่งสองสามนะพี่น้องเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เน้นแปดสองแปดสามพี่น้อง ครับเลขสามตัวกับสี่แปดหนึ่งสี่แปดสามนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใจเบิ่งกันได้พี่น้องเนาะพ่อเพชรมันส่งมาให้นะครับ ตำลาวช่ำช่างคม วิ่งเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดบนล่างพี่น้องเลขติดหนึ่งสองสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ครับสี่แปดหนึ่งสี่แปดสาม ครับเน้นก็ตามนั่นแหละพี่น้องแปดสองแปดสามสี่แปดสามนะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม